ใจหายวาบริชชี่แคปชั่นเรียกก็อตว่าเพื่อน แต่เหลือบมองแฮชแท็กเท่านั้นร้องกรี๊ด และในเว็บแรกแฟนๆอิทธิฤทธิ์ถึงกับใจแป้ว นึกว่าจะมีคดีพลิกกันซะแล้วไง เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งฟูฟ่องละอองชมพูกับแคปชั่นหวานๆของหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์จนแฮชแท็กในทวิตเตอร์แทบระเบิดไปหยกๆ เหตุก็เพราะล่าสุดหนูริชชี่เคลื่อนไหวผ่านไอจีด้วยภาพใหม่ เป็นภาพคู่หวานวิดวิว แต่พอเลื่อนมองที่แคปชั่นนี่สิ มันชักจะทะแม่งทะแม่งเพราะชีดันเรียกหนุ่มก๊อตว่าเพื่อน แต่พอเหลือบมองแฮชแท็กที่อยู่ข้างๆเท่านั้นร้องกรี๊ดโซเชียลแตกอีกรอบเพราะริชชี่ติดแฮชแท็กแบบชัดเจนสุดๆว่าตกหลุมรักเพื่อนคนนี้ซะแล้ว โดยริชชี่โพสต์ว่า I am lucky to have a friend like you hashtag lucky I'm in love with my best friend ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ Entertain หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ